พ่อเองก็บ่มีหยังสิตอบแทนใด ก็พุ่นล่ะรอเบิ่งงวดนี้มันสิฮอดปีใหม่ก็สิมีอยู่ดอกสิ่งที่ตอบแทน
ครับอาจจะมีเด็ดๆเนาะพ่อเนาะ
อาจสิมีเด็ดๆอยู่เพราะว่าตัวนี้ คือปู่เพิ่นเข้าไปนิมิตนั่นนะ
ครับ
เพิ่นได้เอาซองไปให้ว่าสิมี จัด อย่างดี
อาจจะมีเลขซองของขวัญปีใหม่
ของขวัญปีใหม่ให้ลูกให้หลาน
ร้อยทรัพย์นำโชค ร้อยโชค ร้อยทรัพย์ เงินไหลกอง ทองไหลมา สาธุ
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยง100%เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับขอนำท่านสู่ช่องรอยซับน้ำโศกเลขเด็ดน้ำโศกมาในแอดมาที่ศาลภูเขาบ้านเน่า เพื่อมาขอติดตามต่อแนวทางของอาจารย์แมวงวดวันที่1 ธันวาคม 2567หากท่านผู้ชมเข้ามาแล้ว FC เข้ามาแล้วคนละไลค์คนละแชร์เนาะ เป็นกำลังใจให้กับแอดในการทำงาน มาหอดมาถึงศาลภูเขาแล้วก็ ไปพบไปพอไปพูดไปคุยกับอาจารย์แมวได้เลยเนาะไปเลยครับ
แต่ว่า งวดเที่ยวนี้งวดนี้ รัฐบาลไทยเฮาเนี่ยก็ฝันดีดีดอกพ่อก็ฝันดี แต่ว่ามันเฮ็ดจั่งใดเนาะมันก็ได้ผิดได้พลาดไป2งวด3งวดซ้อนพุ่นละเนาะ
ค่ะ
ก็มันก็ จักสิเฮ็ดจั่งใดพ่อก็ว่าพ่อพยายามช่วยให้พี่น้องเต็มที่อยู่ แต่ว่ามันก็มาเสียอย่างหนึ่ง คือเฮาเฮ็ดหยังลงไปช่วงว่างหันน่ะก็เลขมันอยากผิดอยากพลาดไปแฮง คือ ในใจเฮาทำใจบ่ทันได้
อ๋อ
ค่ะ
ครับ
มาคิดเห็นตั้งแต่ยาย
อืม
ทำพิธีหยังก็คิดเห็นแต่เล่าหน้าเล่าเขามาแล้ว
ค่ะ
อันนี้ล่ะพ่อก็เลย
ได้จักเดือนนะคะพ่อ
ยายน่ะ
จ้ะ
ถึงเดือนแล้วบ่นอเบาสัก
เดือนเดือน
เดือนนั่นแหละ
เดือนกว่าแล้ว
กว่านะครับ
เดือน
ก็ยัง
เดือน
แม่นบ่
แล้วเนาะ
กว่า
บ่ทันถึง100 วันเนาะ
ยัง
อืม
เดือนกว่านะครับ
เดือนกว่าอยู่
เดือนกว่าแล้วเนาะ
ครับผมเดือนกว่าอาจารย์
ค่ะ
นั่นล่ะก็ยัง ผมเองก็มา ทำใจได้แน่ ก็คิดเด้บัดนี้ มาคิดหลายอย่างหลายแนวอยู่เด้ หาลางเที่ยก็คิดบ่สบายใจ ก็ย้านพี่น้อง ต่างถิ่นต่างจังหวัดต่างตำบลก็ดี ก็ฝากความหวังไว้กับน้ำปูขาว แปดศอกเฮานี่ล่ะ หรือว่าฝากความหวังในพ่อแมว ที่นี่ก็เลยมาพาพี่น้อง ได้ผิดได้พลาดไป ที่นี่ก็เลยเสียใจอยู่เด้ สิเป็นย้อนกูบ่เนาะพาพี่พาน้องเสียเงินเสียทอง ก็บ่เป็นหยังดอกพ่อก็ยอมให้ว่าอยู่ มันได้ผิดไปแล้วเนาะก็คือมวยนั่นล่ะเฮาก็ว่าเฮา
ค่ะ แม่น
ซ้อมดีอยู่แล้ว ต่อยดูหลายมันก็กรอบตัวมวยนะสิว่าเจ้าของเก่งบ่ได้เด้
แม่น
แม่นบ่
ปู่แม่นครับ
จ้ะ
แต่นี่ก็ให้พ่อก็ถือว่าดีแล้วล่ะมันได้ผิดได้พลาดไป2งวด3งวด ก็ดีอยู่สำหรับพ่อนั่น
ค่ะ
แต่ว่าพี่น้องที่ก็เป็นทุกข์นี่แหละ
ค่ะ
พ่อก็ย้านพ่อเป็นทุกข์เด้พาพี่น้องเสียเงินเสียทองไปหลาย บางคนก็อยู่ทั้งเขตเฮา ลงไปทำมาหากินอยู่ทั้งกรุงเทพกรุงไทยพุ่นทั้งผู้จอบผู้เกียรติก็หลาย บางคนก็สิ้นเดือนมาก็ว่าอีพ่อเอ้ย ได้ค้างค่าบ้านเพิ่นไว้ งวดบางหนึ่งเลขบ่เข้าได้เสียหลาย
อืม
ก็เฮ็ดจังใด ก็ถือว่าพ่อที่สันเป็นคนผิดเนาะ ก็เลยว่า
มันมีผิดมีถูกล่ะพ่อของ
แม่น
แนมบ่เห็นดอกของหมู่นี้
คันเฮาโอ้ยเนาะสิเฮ็ดสู่งวดสู่งวดอยู่บ่ได้ดอกเนาะ
ค่ะ
เฮ็ดจังใด
เอางวดนี้เด้พ่อ
มันก็สิวิเศษวิโสโพดเนาะหมู่เฮาก็บ่แม่นว่าสิมีหูแก้วตาทิพย์เนาะ
แม่นค่ะ
พอเองที่พาพี่น้องได้เงินได้ทองที่ผ่านๆมา เฮาก็มาขอนำปู่นี่ล่ะ สิค่ำสิมืดปานใดก็มาก้มกราบอ้อนวอนเพิ่น
ค่ะ
เพิ่นก็สิมีความเมตตาสงสารเฮาอยู่แล้วว่าเพราะว่ามันก็ได้พาลูกหลาน เสียเงินเสียทองไป ที่นี่ก็มาเที่ยวนี้ก็ว่าพ่อเองก็ว่าฝันดีพอสมควรอยู่ดอก แต่ว่ามันก็ยังหลายมื้อหลายเว้นได้
ค่ะ
แต่สิให้พ่อว่า ปล่อยมาเบิ่งไว้หยังอีพ่อตัวนี้พ่อบ่ทันหาร รอเบิ่งซะก่อน
ค่ะ
แต่ฝันว่าจังไหนนะพ่อ
เลขฟันได้ล่ะพ่อ
แต่ฝันนี่ก็ฝันดี
ฝันว่าจะ
ฝันดีดีอยู่ดอกก็ฝันแต่คืนก่อนพุ่นฝันว่าไปจะไปงานนี่หยังดอกมันมีแต่ป่านั่นล่ะ
ครับ
ไปก็เห็นเพิ่นนั่นนี่นั่นเห็นเบาซักนั่น
ครับผม
อืม
เอ๊ะเป็นหยัง ในนิมิตคำฝันว่าเห็นพ่อเราเป็นหยังจังบ่หารหยังมาถามเพิ่นไปนั่งน้ำหมู่เขาอยู่ไกลๆพุ่น
อ๋อ
พ่อก็ได้ไปกินข้าวน้ำเขา มานี่กินไปกินมา มีหมอหนึ่งลุกขึ้นมาเลย เอาลอตเตอรี่มาให้พ่อ ผมซื้อไว้5 ใบผมสิแบ่งให้พ่อ2 ใบ เขาให้ก็มาเบิ่งมันก็เห็นเลข94
94
94
ออกลางเมื่อคืน
มานี่อีกหมอหนึ่ง
อืม
อืม
เฮ้ยเพิ่นเว้ากันเอาไปให้อาจารย์แมวแหน่เขาสิว่าเฮา บ่มีน้ำใจว่าซั่น หมอนี่ถือเขามาให้อีก2 ใบ ผมเบิ่งแล้วมันเห็นเลข24นี่เมืองเกิง
94กับ 24
คืนเดียวกันนั่นล่ะ
ครับ
อืม
ได้ลอตเตอรี่มา4ใบ ในนิมิตคำขวัญว่าเขาเอาให้นั่น
ครับ
ค่ะ
มันก็มาออกเล่านี่เมื่อคืนนี่ล่ะพี่น้องได้กันแซวอยู่
อืม
ครับ พออาจจะออกรัฐบาลไทยเลยก็ได้
<coughs> ที่นี่มันคือยังอยู่24แล้ว มันสิไปลาวบ่
อ๋อ
ฟังมัน
ยังเหลือ24เนาะ
หาลางเทื่อมันก็ไปเพื่อนบ้านก่อนรัฐบาลก็จั่งตามมาทีหลังก็ได้
แม่น แม่น <coughs> แต่ว่า บัดนี้มาอีก มื้อคืน พอมาฝันว่า ก่อนสิลุกไปพุ่นล่ะ พาลูกไปจับไส้เดือนน่ะ มาฝันว่าเขาเขียนใส่ใบโพธิ์มาให้
อืม
อืม
เขียนใส่ใบโพธิ์มาให้ แต่ว่าพอเบิ่งเห็นชัด ก็คือจิตนั่นล่ะ ที่อยู่ในกระดาษ
อยู่ใส่อยู่ในกระดาษบ่โอ้เอามาเบิ่งดูพ่อ
อืม
เบิ้ง
มึงเลขบอก
แต่ว่าพอเองว่ามันเป็นผู้หญิง พอเบิ่งแล้วมันช่องสีคนมีอายุแน่
อืมครับ
อืม
พอก็เลยว่า
ความฝันอาจารย์แมวนะคะ
ถ้ามันบ่ไปเลขเพื่อนบ้าน พอคิดว่า อาจสิมารัฐบาลไทยเฮาจังใดมันก็ ดึงเก่ามาใส่
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าคนมีอายุ
อ๋อ
เอามาให้
อืม
อันนี้พ่อเขียนนะเนาะอันนี้
นี่
อืม
เขียนไว้ครับ
นี่คือความฝันของพ่อแมวของอาจารย์แมวเนาะ
ของฝัน
ค่ะ
บัดนี้
อืม
พ่อเองว่า
โอเคเห็นแล้วก็
เว้าแล้วมักบ่
ถ้าชอบก็แคปไว้เลยเนาะ
พ่อบอกว่าพ่อว่าคันพ่อมักพ่อสิดึงตัวนี้ลงมาเป็นไหวล่างเลย
อืม
อืม
ตัวนี้จังได๋คันแม่นมันบ่ไปเพื่อนบ้านเฮามันมาหวยใหญ่หวยรัฐบาลไทยเฮานี่จังได๋ก็มาล่างเลย
ค่ะ24 42นี่เนาะ
ครับ
24นี่
24ไปหาจับมาจ้องลอตเตอรี่กันเลยเนาะ
ถ้าสิว่ามี92 9หยัง พอหารเหรียญบ่มีไปบ่ได้
อืม
อืม
เลขงวดนี้จังได๋ก็บ่ไปสูงอีกปานนั้น
ครับ
ค่ะมันสิออกต่ำบ่พ่อ
ต่ำอีก
ตาม ครับ
นี่ตัวนี้ที่พ่อฝันเนี่ย
ใบโพธิ์บ่
ใบโพ
เนี่ยที่เขียนใส่ใบโพธิ์ให้นี่
โอ้เขียนในใบโพเลย
อืมเขียนใส่ใบโพธิ์
ในนิมิตฝัน
เป็นเลขนิมิต
แต่ว่าพ่อก็ยังบ่ทันได้หาร รับปากให้ได้ว่า พ่อย่านมันสิมาละเพื่อนบ้าน
ค่ะ
เพราะมันยังหลายมือ
แม่นอยู่จ้ะ
เลขใบโพเป็นเลขบุญนะหลวงพ่อโอ้ อยากเป็น
<coughs> เขียนให้เลยนี่
เขียนในใบโพนี่เป็นเลขเขาเรียกเลขสูงเล
สามโตวเลยบ่พ่อ
บัดนี้ก็พอสิมั่นในใจ
ขใบบุญนะใบโพเป็นใบบุญ
ถ้าแม่นว่า หวยรัฐบาลใหญ่เฮาเนี่ยถ้ามันยังอยู่มื้อนี้หรือมื้ออื่นเนี่ยมันสิออก พ่อก็หารมั่นใจเลยล่ะนี่ เขาเขียนใส่ใบโพธิ์มาให้แล้วบัดนี้พอ หูเมียขึ้นประมาณจักตี 1ตี 2ออกมาเหี่ยวกลับเข้าไปนอน
อ๋อ
ว่ามีคนมาห้องบอก มายืนอยู่ข้างบ้าน
เอาลงเลย
ครับ
เอาเลขลง
จานแมวจำได้บ่เราเลขน่ะ
เบิ่ง
นอนแล้วมั้งว่าซั่น
อืม
ตัวนั่นล่ะ
ค่ะ
โอ
แต่ว่าตัวนี้
้
ก็ให้เป็นแนวทางก่อนเด้อ
ค่ะ
ครับ
พ่อเองก็ยังมีอยู่ดอก
โค้งสุดท้ายมีอยู่เนาะ
คันสิให้หมู่เจ้าไว้มื้อนี้ก็ย้านหมู่เจ้าบ่มาหาพ่ออีก
ครับ <laughs> รอโค้งสุดท้ายก็ได้พ่อ
มันสิบ่มีหมู่ปากหมู่เว้า รอก่อนนี่แหละ
โค้งสุดท้ายคน
นี่
พิมพ์คำว่า
เด้อ
คือความฝัน
รอนะครับ
ที่ว่าพอเห็นชัดแจ้งนี่
ครับ
อืม
ที่ว่าเพิ่นเขียนใส่ใบโพธิ์ให้
ยังเหลือเลขซองที่
นี่
อยู่ที่ยังไม่ปล่อยทุกคนพิมพ์คำว่ารอนะครับ พิมพ์คำว่ารอเยอะๆนะครับทุกคนพิมพ์คำว่ารอนะครับ
นี่นะ ตัวนี้คือใน คำฝัน
อันนี้ก็คือความฝัน
ว่าเพิ่นสิเอาใบโพธิ์ไปให้ไปเบิ่งมันเห็นเลขนี่
ค่ะ
ครับใบโพนี่ก็สำคัญเลขสวยมาก
อืม
โอเคสุดท้ายนี้พ่อแม่มีอะไรจะฝาก FC ไหมครับก่อนจบเนาะ
เอาก็คือสิเข้าใจเนาะ
ครับ
ครับ
ถ้าแม่นว่ามักเล่นเมียนบ้านดอละ5ละ10ก็ลองเบิ่งเด้อ
ครับ
ตัวนี้ก็ ถ้ามักก็เล่นเบิ่งถ้าบ่มักก็บ่เป็นหยังเนาะ
ครับ
พ่อบ่ได้ว่าให้มางมงายทางด้านนี้ดอกเนาะ
ครับผม
ครับ
ครับสุดท้ายนี้ก็ขอบคุณพ่อแมวนะครับ
ทีนี้ก็ ขอให้พี่น้องก็ดี ลูกเต้าเหล่าหลานอยู่ต่างถิ่นต่างจังหวัดหรือว่าอยู่ต่างตำบลต่างอำเภอก็ดี ขอเอง ก็ได้อยู่ไกลกันพอสมควรเนาะก็คิดฮอดคิดถึงเมื่อสู่หม่องสู่บอน ทุกๆคนนั่นล่ะพอคิดฮอดคิดถึงหาบางครั้งบางเที่ยพอก็นั่งคิดนั่นล่ะ คิดนำพี่น้องที่ได้เสียเงินเสียทองไป พอเองก็บ่ฮู้บ่เห็นคือกันเนาะ ตัวนี้ก็อย่าว่ากันเด้อ คือ มันก็ธรรมดาแหล้วเนาะก็บ่มีไผอยากให้มันผิดมันพลาดดอกอยากให้ได้สู่งวดสู่งวดซ้อนๆไปพุ่นล่ะ จนตลอดปีพุ่นล่ะ ทีนี้มันก็เลยได้ผิดได้พลาดไปพอเองก็เสียใจนำญาติพี่น้องอยู่ต่างถิ่นต่างจังหวัดก็ดี พอเอง ก็บ่มีหยังสิตอบแทนใด กาพุ่นล่ะรอเบิ่งงวดนี้มันสิฮอดปีใหม่ก็สิมีอยู่ดอกสิ่งที่ตอบแทน
ครับอาจจะมีเด็ดๆเนาะพ่อเนาะ
อาจสิมีเด็ดๆอยู่เพราะว่าตัวนี้
อืม
คือปู่เพิ่นเข้าไปนิมิตนั่นนะ
ครับ
เพิ่นได้เอาซองไปให้ว่าสิมี
ครับ
จัด อย่างดี
อาจจะมีเลขซองของขวัญปีใหม่
ของขวัญปีใหม่ให้ลูกให้หลาน
อืม
นี่ล่ะพ่อก็ยังบ่ทันได้
รอเลขของขวัญปีใหม่นะครับคุณผู้ชมรอ
จะแจ้งแดงแก่อยู่ให้เบิ่งให้มันคักๆซะก่อนเนาะ
เบิ่งคักๆ
ก่อนมาปล่อย
พ่อ
ก่อน
เนาะเนาะ
เองก็บ่อยากให้มันผิดมันพลาดไปคือเก่าคือหลัง
ครับ
ที่นี่ก็ขอให้บุญญาบารมี สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ในวัดในวาหรือว่าอยู่ในสถานที่ที่นี่ก็ดีบ่ว่าจะเป็นพร้อมถึงบุญญาบารมีของปู่ขาวแปดศอกก็ดี หรือว่าบุญญาบารมีของเทวดาฟ้าดิน หรือว่าบุญญาบารมีของครูบาอาจารย์ก็ดี นำไปปกปักรักษานำไปดูแลคุ้มครองลูกเต้าเหล่าหลานเด้อได้ไปทำมาหากินอยู่ต่างถิ่นต่างจังหวัดก็ดีหรือว่าอยู่ต่างประเทศก็ดี ที่นี่บ่ว่าสิเป็น FC ทุกๆคนก็ดีได้เดินทางมาฮอดมาถึงก็ขอให้บุญญาบารมีสิ่งนี้นำไปซอยลูกซอยหลานเพิ่นเฮ็ดหยังลงไปบ่พอใดก็ขอให้เพิ่นได้เพิ่นเฮ็ดสิ่งใดบ่พอดีก็ขอให้เพิ่นดี บ่ว่าแต่สิไปเฮ็ดไร่ใส่นาหรือว่าไปเฮ็ดหัวเฮ็ดสวนก็ดีอย่าให้เพิ่นขาดเพิ่นเขินเด้อมีเงินแสนก็ขอให้มีหลายๆล้านอีกต่อไปให้เจริญเจริญสา
สาธุ
ธุสาธุ
สาธุสาธุจะ
สาธุครับผม
สาธุ
คอมเมนต์รอไว้เลยเนาะคอมเมนต์รอเด็ดๆจากอาจารย์เดี๋ยวจะแจ้งอีกต่างหากเนาะ
คอมเมนต์รอนะครับ
ครับครับ
คุณพ่อเนาะ